ท่านประธานครับ ผมวรวัจน์ เอื้ออภิญญกุล สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดแพร่พรรคเพื่อไทย ที่ผมจะอภิปรายเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ย อาจจะไปเกี่ยวข้องกับกระทรวงมหาดไทย แต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะเรียนนะแล้วก็ถามไปถึงกรรมาธิการด้วย ถามความจริงใจของกรรมาธิการด้วย วันนี้งบประมาณของถนนเนี่ย ซึ่งควรจะอยู่ในกระทรวงคมนาคม ซึ่งได้รับงบประมาณมากเป็นอันดับที่ห้าของประเทศอยู่แล้ว แต่ปรากฏว่ามีถนนไปปรากฏอยู่ในงบ จังหวัดค่อนข้างจะมาก ผมสอบถามทางท่านรัฐมนตรีคมนาคมท่านบอกว่าไม่เกี่ยวกับ ทางคมนาคมเลย เป็นเรื่องการตั้งงบประมาณของจังหวัดเอง ผมก็ถามกับท่านกรรมาธิการหลายท่านถามกับสสหลายท่านถามกับประชาชนหลายท่านว่าโครงการเหล่านั้นเป็นโครงการที่จำเป็นหรือไม่ หลายท่านก็บอกว่าไม่จำเป็น แต่ไม่จำเป็นกรรมาธิการบอกว่าจะไม่ให้ตั้งก็ยังตั้งบอกว่าจะตัดก็ไม่ตัด ผมต้องเรียนท่านประธานอย่างนี้ครับว่าบางปีนะครับ จังหวัดผมเนี่ยทั้งจังหวัดมีถนนอย่างเดียวเลย และจนถึงปัจจุบันนี้ โครงการถนนเป็นเกือบครึ่งหนึ่งของโครงการทั้งหมดของจังหวัด ผมต้องเรียนถามท่านประธานครับเรียนถามถึงสำนักงบประมาณเตรียมเรียนถามถึงสภาพัฒน์ครับว่าประชาชนในจังหวัดพวกเราไม่ต้องทำมาหากินเลยครับไม่ต้องมีอาชีพเลยครับมีแต่ถนนใช่ไหมครับ ท่านกรรมาธิการครับ กรุณาตอบผมหน่อยครับว่าจะจำกัดให้อยู่เฉพาะของคมนาคมได้หรือไม่ครับอย่าไปงอกเอาถนนเข้าไปอยู่ในส่วนของมหาดไทยหรือเป็นงบของผู้ว่า ผมเชื่อว่าท่านก็ทราบครับนี่คือปัญหาแต่ท่านไม่กล้าตัดท่านไม่กล้าปรับลดแล้วท่านยังปล่อยโครงการเหล่านี้เกิดอยู่ทุกปีทุกปี ถึงเวลาแล้วยังครับ งบประมาณปีเจ็ดสิบถ้าท่านตอบผมแล้วตั้งเป็นมาตรฐานนะครับ ว่ามิต้องการให้เกิดโครงการไปอยู่ในจังหวัด ให้จังหวัดเป็นเรื่องของการพัฒนาอาชีพ ให้จังหวัดเป็นการแก้ไขปัญหาเรื่องรายได้ของพี่น้องประชาชนเก็บเฉพาะโครงการถนนไว้ในกระทรวงคมนาคมได้หรือไม่ ผมถามท่านรัฐมนตรีท่านมณพรท่านบอกว่าไม่เกี่ยวนะครับไม่ต้องการให้ไป ผมเรียนถามกรรมาธิการครับ ถ้ายังปล่อยเข้าเป็นงบปีเจ็ดสิบท่านจะตัดทิ้งไหมครับถ้าท่านตอบผมว่า ไม่เห็นความจำเป็นเหมือนที่ท่านพูดจริงนะครับ ผมคิดว่าการปรากฏถนนเข้าไปในกระทรวงคมนาในส่วนของจังหวัดจะไม่เกิดครับ ต้องเรียนถามไปในทางกรรมาธิการครับว่าความตั้งใจที่แท้จริงของท่านคืออะไรครับขออนุญาตสอบถามครับ